I just said I just said Let me know let me know the suckable
เล่นชั้นสอง
ข้างนอกโดนนะ
เอ็มเคเอ็มเคเล่นด้วยกันหน่อย MKK เพื่อนเล่นด้วยกันหน่อยอย่าเล่นแยก
MKK โดนว่ะเฮียคาบ้านเลยเหรอ
ไอ้กลางนั่นกับมันเยอะไอ้สัตว์เขาแรงไป
เฮ้ยเฮีย MKK โดน MKK มันเอาคาบ้านเลยนี่หว่านึกว่า ที พี X มา
คือวงในให้หมดคือวงในให้หมดเชื่อกูไหวไหว
เข้าไปกู้ไปเลยวงนอกเราก็ไม่ได้แพ้
วงนอกไม่เสียวงนอกไม่เสียแล้ววงในไม่ได้เพื่อนไหวไหวเขาไม่เล่นเพื่อนไหวไหวไหวไม่เกมไหวเพื่อนเล่นให้หมดเล่นให้จริงหน่อยเลยบ้าน
<laughs> โดนมาเจเพื่อนตาย แม่ไม่ด่าไว้เสียงโคตรดังเลยอะ
พี่บอสไปขึ้นรถพี่บอส
โอ้โห
ประมูลคันนี้ให้หน่อยดิ
ในบ้านมันตายหมดแล้วเอาศพออกนอกบ้าน
MKK เอาคาบ้านเลยเหรอ
ศพออกมาดิ
เอาดี
ถือถือศพด้วย
ๆ บ้าไปหรือเปล่า MKK
มันตายหมดแล้วในบ้านอ่ะ
ไอ้เหี้ยใครวะบอกว่าพวกกูเก่งแต่ในบ้าน แต่วันนี้กูตีบ้านอันดับหนึ่งแตกไอ้สัส
แยดแยดแยด
แก๊งลวดในซัมเมอร์ด้วยอ่ะ
แยด
คิดว่ากูควรถูกขนานนามว่าเป็นราชาซัมเมอร์หรือยังวะ
แยดแยด <laughs> แม่งเปิดเปิดสามวันพีชด้วยไอ้เหี้ย <laughs> ของจริงว่ะไอ้เหี้ยแม่งโหดจัดอะราชาซัมเมอร์ว่าตับฟ้าราชาซัมเมอร์ไม่มีใครหยุดเขาอยู่จริงๆครับ ตอนนี้ตี๋ใหญ่ไพลู่ลมราชาซัมเมอร์ MKK ฮาร์พาว ฮ่าฮ่าและไม่มีใครล้มกูได้ นอกจากเมียมึงที่ล้มกูได้ ตบทุกแก๊งเพื่อเป็นหนึ่งกับอวยกันเองให้เป็นหนึ่งมันต่างกัน เฮ้ยใจเย็นน้อง เดี๋ยวก็โดน แอล เค แก้แล้วจบเนี่ย เอาเรื่องนะสามแก๊งรวดนะ MKK ปีนี้ฮอตจริงนะ เวลานี้ต้องยกให้เขาแล้ว MKK ตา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 
อันดับหนึ่งที่พวกมึงพูดถึงกัน กูก็เอามันลงนะไอ้สัตว์
เย้ถึงเกาะสุดท้ายแล้วเหรอรับเทล
จะเป็น story ที่แบบ ถูกเอารัดเอาเปรียบก็เถอะแต่กูก็ผ่านมันมาได้
เย้เอารัดเอาเปรียบกันเถอะ
หนึ่งกูไม่ลงแค่นั้นแหละ
อย่า อย่าอย่าอย่า
แม้ไง ลงมาแต่อย่างน้อยกูก็เคยขึ้นไปจนถึงจุดสูงสุด จุดสูงสุดแล้วแค่นั้นแหละไอ้สัตว์
อนาคตกูจะตกลงมาแต่กูเคยขึ้นไปจุดสูงสุด
แหกตาดูนะวันนี้กู
เชี่ยคม
มึงเห็นแล้วนะ ว่าในบ้านทีเอ็กกูก็ตีได้
คมจัดอะคำพูดโคตรคมอะ ถึงอนาคตกูจะตกอันดับแต่ว่ากูก็เคยขึ้นอยู่มาจุดสูงสุดเย็ดแม่
เดียวไอ้เหี้ยแกงรุ่นเดียวไอ้เหี้ยไหว
ของจริงว่ะ
อย่าด่าเบอร์วี่นะเว้ยเบอร์วี่เพื่อนกู เอาเอาไอ้เบอร์วี่ออกมาไอ้เบอร์วี่ออกมา อย่าอย่าด่ามันอย่าด่ามันอย่าด่ามัน
มีใครเล่นแทน
น่าจะจบละ
เอ้ยน้องน้องเอาไอ้เบอร์วี่มานี่เอาเบอร์วี่มานี่
อีกหกเคสจบละ
ไอ้เบอร์วี่ปะ
จีจีว่ะที่มันเอ็กโดนว่ะเฮีย คาบ้านอ่ะ
จะปล่อยมัน เบอร์วี่อยู่ไหนวะเพื่อน
เฮียเอ็กจบ ไม่ผมไม่รู้ผม
ไอ้เบอร์วี่อยู่ไหนวะ
ผมรอพี่ตีเรียกครับ
ตบหน้ากูดิกูจะปล่อยมันกูจะปล่อยมัน
ไอ้เหี้ยสามแก๊งเลยกูตบหมดสามแก๊งเลยกูตบหมดไอ้ควาย
เบอร์วี่ให้พี่ตีดิมึงหาเบอร์วี่ให้ตีมึงหาเบอร์วี่ให้พี่ตี
เออเอามันออกเอาเบอร์วี่มาเบอร์วี่มาเบอร์วี่มากู
ไอ้เหี้ยแท็กอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยแท็กอะไอ้เหี้ยโง่ไอ้เหี้ยไอ้ควาย
เจียวเจียวไม่เอาเจียวเจียวไม่เอาเจียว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 ไม่เอาเจียวไม่เอา
ไอ้แท็กไอ้ควายแท็กไอ้ควายแท็กไอ้ควาย
เฮ้ยมึงจะไปด่าหัวเขาทำไมมึงก็ด่าพวกลูกกระจอกดิ
ก็หัวมันโง่ก็เลยต้องด่าหัวมัน
<laughs>
ไปด่ามันจะไปด่ามันจะไปด่า
โง่ทั้งแก๊งเลยไอ้เหี้ยขยะไอ้สัตว์
ไปด่าไปด่าหัว
ตีห้ามไม่อยู่อ่ะตีห้ามลูกน้องไม่อยู่ไอ้เหี้ย
ด่าด่าแค่น้องๆก็พอแล้วอย่าไปด่าหัวเขา
<laughs> ตีห้ามลูกน้องไม่อยู่อ่ะคิดดูดิ
ปล่อยเพื่อนเขาปล่อยพี่ไปนอนนะเว้ยไอ้เหี้ยพวกมึงไอ้สัตว์มึงก็
ปีศาจจัดอ่ะ
มึงก็ต้องเข้าใจหน่อย ไม่ อะไรนะ ไปไปไป
ตำรวจเท่าไหร่วะ
ต้องรอมันชุบออนะเว้ยเนี่ยชุบออนี่เกิดหมดเลยนะเนี่ย
สามจุดแปด
ไม่ห่อห่อขึ้นสองแล้วออกเลยเฮียบอกน้องห่อเลย เดี๋ยวกูไปด้วยห่อเลยห่อเลย
I wish you lie I wanna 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 feel my eye มาดูไม่ทันนะเฮียมาดูอีกทีตอนชนะละ อะไรอ่ะแบ็คเบียดไม่มาเล่นมาแต่ไอ ร้านมันเล่นโอ้แบ็คเบียดไม่มาไม่หนุกเลย ปีศาจจัดขนาดแก๊งก็ไม่ฟังรออะไรอ่ะเฮียตี๋ใหญ่ห้ามน้องไม่อยู่อ่ะของจริงอ่ะ โทรมาให้กำลังใจน้องเฟรนหน่อย Let me know let me know I shock the bird น้องเฟิร์นโดนปล้นโทรศัพท์แล้ววะ มาเวอมาเว โอ้ร้านก็หมดไอ้เหี้ยโอ้ย airdrop แบ็คเบดก็ไม่มาร้านก็ไม่มี ชีวิต ไปครับจีจีชัด ก็ไปดูตี๋ใหญ่ดีกว่านะครับเดี๋ยวผมไปนอนแล้วผมง่วงว่ะ ผมไปพักละเออไม่ได้นอนหรอก ฟีฟ่าไม่เอาขี้เกียจเล่นแล้ว Just now, just now ครับ อย่าไปได้ไหมพี่ปวดขี้แล้วตอนเนี้ย เยี่ยวก็ปวดง่วงก็ง่วงเปื่อยก็เปื่อย ไม่ใช่อะไรผมอยากไปนั่งนอน ผมผมดูตี๋ใหญ่เล่น story เว้ย จีจีครับผมเจอกันเจอกัน พี่ไม่รักคนดูหรอ What the fuck ไอ้เหี้ยย้อนหลังกูก็ให้ดูฟรีแล้วตอนเนี้ย สามชั่วโมงของมึงนี่แม่งยังไม่พออีกวะ ฮะน้องชาย มันไม่มีอะไรทำแล้วร้านมันหมดแล้วเว้ยมันเปื่อย พรุ่งนี้เจอกันสองทุ่ม จีจีครับผม